เข้าสวนพี่น้อง นำหาพ่อใหญ่ก่อน ได้ยินข่าวว่าสิมาเก็บบักม่วงสุกพุ้นน่ะ อยู่ทางใดบักม่วงสุก โอ้ย สมาเล็ดโตนแท้เนาะพุ้นน่ะ เหี่ยลงกะเหี่ย เอ้า พ่อใหญ่ เจ้ามาทำอะไร
เก็บบักม่วงสุกนะ มันแดดหลาย สุกเลยล่ะม่วง
เอ้า
บ่เก็บก็สิหล่นถิ่มแล้ว เนี่ย สุกเบิดล่ะ
โอ้
สุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้ว
เทิงแล้ง เทิงฮ้อน เทิง บักม่วงหยังล่ะพ่อใหญ่
ม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เดี๋ยวใส่กะต่าขึ้น
เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วง
มันสุกแล้ว ไปบ่มมื้อเดียว
ขนาดแล้งๆ เนาะ ซั่วสิบ่แล้ง มันสิบ่งามปะโถบ่ บ่ถืกน้ำจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อยู่ท้ายเฮือน อยู่ท้ายสวนท้ายฮั้ว เบิ่งแล้วก็บ้านเฮาก็ปลูกได้ก็คือหมากม่วง หมากขาม เพราะว่ามันบ่มีน้ำหดคือบ้านเขาเจ้า ก็สิหดน้ำ หน่วยนี้ก็สุกแล้วพ่อใหญ่
สุกอยู่แต่ว่าเก็บไปนี่ละ พอย้อนไป
สุกสองหน่วยสามหน่วยอยู่ข้างสุก ปลูก 3 ปีหนึ่งบ่แม่นบ่ บักม่วงต้น
3 ปี 5 ปีแล้วต้น
แม่นบ่
สดจากสวน ดูพี่น้อง สุกเบิดล่ะ นี่สุกแล้วเห็นบ่นี่ สุกเบิด หอม สดๆ เลย งามบ่ อยากบ่ มา
หันมาทางนี้ไป โลนเหี่ยอยู่นำขี้ดินบาด โอ้ บ่ได้เข้าสวนอันแค่บ่กี่มื้อ สองสามมื้อหนึ่งสุกเบิด
ดูพี่น้อง สุก สุกเด้ หน่วยนี้บ่ปานใด แต่ว่าหน่วยนี้สุก งามคัก ดูนะ ดูนะ
เต็มกะต่าหมอกกอก มากินนำกัน มา มา มาพี่น้อง